Tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้เราก็แว่นกันไปโดยพี่ยาย่านะคะ ไปดูส้มตำแม่ผู้ใหญ่มาเลี้ยงส้มตำไก่ย่างนะคะ
จอดไว้ตรงนี้นะ อุ้ยเปรี้ยวหนีอุ้ยเห็นหมดเลยเปรี้ยวเปรี้ยว ครับครับ เปรี้ยวดู แป๊บจะไปฝั่งโน้น หัวไอ้เปรี้ยวเห็นยังไงมันอยู่นะเห็นไหม มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยเห็นไหม
วิ่งล่อมันก็เห็น
ชายลุง เอาส้มตำ ไม่ใช่เอาเข้าบ้านเลย ลุงเข้าบ้าน ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันลุงเข้าบ้าน
ก็มีนี่แหละค่ะ มันไม่มีที่ใส่
อัจฉราวันอัตลอม คนเดียวกันใช่ไหมครับผมคนเดียวกันครับ
ใส่ให้
แซ่บ เดี๋ยวหาถ้วยก่อน
ถ้วยเจ้าบอลได้ซื้อไว้บนในบ้าน
ไปเอาชามที่บ้าน
กระดิ่งติดตามด้วยเด้อ
หนูมีถ้วยอ่ะแต่หนูไป
เอาหนูมาเลย ถ้ามีถ้วยนะ มันไม่มีจะใส่ให้เด้นะมามันไหนมันก็หมด
เอากล่องไม่ได้เอามาขอ มาไปนู่นเลย
เดี๋ยวย่าจะมาตำเองเด้อค่ะ
ตาไปเอาไปเดี๋ยวพี่ถือให้เพราะว่าไอ้เปรี้ยว เดี๋ยวไอ้เปรี้ยวมันเห็นเรา อันนี้ก็ของน้องตุ๊กตานะคะทาน
อ๋อแม่ผู้ใหญ่ได้เป็ดหรือยังครับ
ยังจ้า
อ่า
ตำทั้งวันเลย
ปูปลาร้านะคะ
ผู้ใหญ่ บ้านได้เป็ดหรือยังครับ
อ๋อยังค่ะผู้ใหญ่บ้านนี่บอก
อ๋อเดี๋
ขนมจีน
ยวเอาไว้ทั้งสองคนเลย เนาะ
อุ้ยแม่มึง
อะไรไม่เฮ้ยของผู้ลืม เอาน้ำมาดูประเดะ
มากินส้มตำกันนะคะส้มตำแม่ผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีแกงนั่นอีกแล้วเหรอแม่ผู้ใหญ่แกงผักหวาน
เฮ้ยคนเก่งไปเลยอ่ะ
เขาเก็บให้แล้วครับ
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่า FC ไม่ได้สั่งนี้
เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มา
ต้องให้ FC สั่งมานะคะ ถ้าจะให้แกงผักหวานแกงหน่อไม้แกงได้หมดค่ะ
พอดีพี่เพชรเก็บมาให้ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่
นะรีบเลยนะเดี๋ยวเขากี่รอบแล้วเดี๋ยว วนกี่รอบแล้ว
ลุงมน ลุงมนลง
เฮ้ยเป็ดนะมาแม่โอ้ไปตัดเพชรกันเธอกิน โอ้น้ำนี้เราแซ่บ เพชรจัดจานเออ
ลุงมน
จิ้มแม่
ผมก็ยังไม่ได้นะ
มีขนมจีนเนาะเดี๋ยวขนมจีนใส่ไปด้วย
ผมก็ยังไม่ได้นะลุงมน
น้องนัด
น้ำลายไหล
เอามาที่มาใส่ มาของนัดนะ
น้องกัปตันทานยัง
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณค่ะ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ขนมจีนมีขนมจีนนะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ส้มตำฝีมือแม่ออฟจัง
เดี๋ยวขนมจีนไปด้วยไปกินกัน
น่ากินมาก
ตาใส่ขนมจีนหรืออันนี้อะไร
ใครมาเอ่ย
อันนี้ใส่ขนมจีนเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าบ้านกันว่า
อันนี้ใส่นี่นะ ขนมจีนนะหนูอะเดี๋ยวพี่เอาขนมเดี๋ยวไอ้เปรี้ยวมันเห็นไม่อยากไป
เอ้าเปรี้ยวทำไมขี้งอนจังเลย
น่ากินอย่างนี้อร่อย
เปรี้ยวขี้งอนจังเลย
กลัวมันตามไงมันอยู่นั่นแหละ
โอ้ยเจ็บเจ็บ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ใส่ถ้วยนี้มาถ้วยมา
นี่ค่ะ
อ้าวถ้าคิวต่อไปไม่มีใครก็หนูนะ
คนตำนะคะ
คิวเจ้าแล้ววันนี้
จ้ะอันนี้นะจ้ะ ซ้อมตอนเย็นไหมแม่ผู้ใหญ่
FC มาเอาเยอะเลย
ซ้อมสิคะเดี๋ยวว่างๆเราก็พากันซ้อมลูก
ได้จ้ะ ตะกี้หนูไปซ้อมอยู่นะแม่ผู้ใหญ่ซ้อมหนูซ้อมอยู่ริมนี้
ค่ะค่ะ
นะครับ ที่คัดค้างอยู่เมื่อกี้ก็เพิ่งมานะครับ
ของสดสดนะคะของสดสด
ค่ะคุณพิลาวันแล้วก็ คุณมิยุกิค่ะแล้วก็
อ่ะ พอไหมเนี่ย พอเนาะ
ลูกมนตาด้วยค่ะมนตรา
พอเนาะ พอเนาะ
มนตาเมตตา888ด้วยค่ะ
อันนี้ผักบุ้ง ผักแก้มมาไหมนี่พี่ตา
ไม่รู้
บอ
หนูอิ่มแล้ว
ก็อยากหิวไง
ลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้
อร่อยจนลืมไม่ได้
ในบ้านนะ
แอนแนนซี่มา
พอแค่นี้แหละ
ไปไหน
จะถือนะเนี่ยถือได้เปล่า
<laughs>
แต่ช่วงบ่ายเดี๋ยวลุงจะไม่อยู่นะ ช่วงบ่ายลุงจะไม่อยู่ จะไป
ฟ้าสีฝนด้วย
วัดดา ไม่ไปหรอกนะครับไม่ไปหรอก
ดูใกล้ ตำนะคะนี่ฝีมือการตำแม่ผู้ใหญ่นะคะเนี่ย
นี่มันอะไรอ่ะลูกอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกลูกอะไรนะ
ลูกอะไรคะ
ลูก
ลูกมะเดื่อ
ลูกมะเดื่อ
ไม่ได้เป็นเมี่ยง
นี่
แม่นค่ะเป็นเมี่ยง
อร่อยอร่อย แม่ผู้ใหญ่อร่อยอยู่แล้วตำส้ม
เดี๋ยวค่ะแม่ผู้ใหญ่ชิมเบิ่งก่อนเด้อ
ชิม
น้ำตาลมาอีกนิดเธอ
อร่อย
ตำอะไรคะเนี่ย
ตำปูปลาร้าได้จ้ะ ไม่ละเอียดแล้วนี่น้ำตาล
ฟังเสียงการตำนะคะ รสชาติแซ่บๆนี่ค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
นี่ค่ะแม่ผู้ใหญ่
ยังไม่ละลายหมดเลย
ครกครึ่งวอ
นี่ค่ะ
นี่บอนี่บอคะ
อาจารย์
ไปกี่โมง
แค่นี้แหละเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
4 โมงหรือเปล่า
จ้า
ไม่รู้อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่
อ๋ออย่างนี้อะไรเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มาเอาได้ก็ได้เดี๋ยวนะ